สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่สวนผักครับยามมื้อแลงนะครับแดดร่มลมตกเนาะ ที่อย่างมันก็บ่แดดจัก <laughs> หน่อยดอก ตอนนี้กำลังเฮ็ดแปลงผักครับแปลงผักที่จะเสริมอันนี้เอาผักผักกาดออก ก็เฮ็ดแปลงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ ปุ๋ยรองพื้นของปลานิลทองเนาะ เป็นปุ๋ยรองพื้นก่อน เฮ็ดแปลงเฮ็ดแปลงเรียบร้อย คุณครับแปลงหนึ่ง เอาอยู่ในถุงกะเอามาใส่เลยครับ เอามาใส่แป้ง เดี๋ยวจะ ได้ซื้อใหม่อีกแล้วครับ
ตัวนี้พ่อสิลงหยัง
อันนี้จะลงผักคะน้า ผัก
คืออยู่
คะน้าแต่ว่าจะบ่หว่านให้มันทีเกินไปหรอก นี่ครับปุ๋ย ใส่อย่างเดียวเท่านี้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ มันจะเป็นฝุ่นนะครับรุ่นนี้สามร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบกิโล ใส่อย่างเดียวเลย เอาน้ำเอาน้ำมาลดก่อน อันนี้นะครับแปลงแปลงตัว L เนี่ยจะ ใส่ ผักบุ้งจีนครับตัวนี้ จะหว่านผักบุ้งจีนถือถือนั้นมาด้วยนะ ก็หรือค่อยถือมาก็ได้ ตัวนี้ ผัก แพ้ว ขยายเตรียมแล้วครับเพราะว่า มันแตกออกก็เลยได้ลกลกของมันนี่แหละขยายของมัน ก่อนจะหว่านก่อนจะหว่านก็ ก็ก็ ลดให้มันเปียกเลย โอเค หวานหวานในเลยก่อนก็ได้ให้มันจมปัดจมปัดลงไปนะ ผักบุ้งจีน กะหว่านมันทั่วเลย เอาลองมึงลองมึงฝีมือ
พ่อพาแล้ว
พ่อป่ะเอาถือกระติกน้ำไว้ อ่ะ นั่นครับ อ่าในหนึ่งซองสิบสิบบาทนะครับ ไปเบิ่งอยู่ในห้างโอ้ ที่การเกษตรสามสิบกว่าบาทนะครับ
สามสิบ แต่ว่ามันอาจจะขึ้นอยู่ที่ยี่ห้อมันนำก็ได้
ที่ยี่ห้อโอ้ อันนี้เบิ่งดูครับนี่ เนี่ยสิบบาท
ส่ำกันกับตัวนั้น
ก็ประมาณตำตำตำแปลงนั่นแหละ ไว้เลยครับ ก็เบิ่งกัน
อ๋อห่างๆแบบ
ได้ว่าได้เครื่องเดียวเท่านั้นนะ
เครื่องก็เครื่อง
ได้เครื่องเดียวเท่านี้ล่ะ เอาเอาขนาด ขนาดมาวางมาวาง มันมันหน่อยพอตัวนั้นไปห่อแลนไปซื้อเอาพันพันอื่นพันผักอื่นมาใส่
เออเอาใส่คะน้าเลย
เบิดล่ะได้ทำนี่
ตัวนั้นค่อยเอาอิหยังมาลงก็ได้
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้ ไม่ต้องคั่นก็ได้หรอก เดี๋ยวมันเกิดขึ้นมามันก็สิคนละอย่าง ผักคะน้า เพราะว่าคะน้าเขาจะได้บ่ง หรือว่าที่ว่านห่างๆให้ให้มันได้กินเลยครับ
นี่
โอ้ได้เยอะมากเลยนี่
วาง วางห่างๆก็โอเคเดะ เพราะว่าเห็นว่ามันถี่หลายมันก็ กินบ่ทันแล้วก็
คือคือจังนั้นบ่มันมันที
บ่งามพร้อมมันมันแคระไปเลย เพราะว่าซุมหม้องห่างห่างมันก็ทั่งขึ้นได้กินดอกอยู่แหม ก็สิว่า เราก็เล่นสูตรบ่ต้องบงเลย แต่เฮ็ดนาก็ยัง แบบหว่านก็ยังมีเนาะ บ่ดำ <laughs> เนี่ย ลองเบิ่งครับ เฮ็ดเองหลายหลายสูตรบ่ถูกใจก็ขุดเฮ็ดใหม่ก็ได้ครับ <laughs>
ว้าย มันก็ซ้ำ พอแล้ว
คือจั่งผักชีนี่
เอาเอามามามาเอามาหดดีกว่าถือถืออันนั้นปั๊มเลย
คือจั่งผักชีนี่ก็สิ บ่ถูกใจอยู่
บ่ยอม
บ่ยอมดอก
บ่ยอมบ่ยอม
สิสิเปลี่ยนยี่ห้อครับ
อันนี้ไปซื้อบ่บ่ได้ซื้อเป็นซองนะครับอันนี้ซื้อเป็นห่อ ที่เขาเจ้าเฮ็ดห่อขายสม สงสัยที่เขาเจ้าจะ เฮ็ดเป็นพันธุ์เองเนาะ
แม่น
ก็สิพันธุ์ประมาณนั้นนะประมาณผักอันนั้น หดขอบมัน สิว่านล่ำออกไปหดขอบพุ่นล่ะ
เดี๋ยวก็ซ้ำมันอีกก็ได้
เอาเลยคะน้าเลย กินได้คือกันคะน้าก็ได้ กินอันลวกเป็นผักกินสดก็ได้
ก็สิผัด
ผัด โอ้โห มันได้เยอะเด้
ส่ำผักกาดกวางตุ้งแหล้วเนาะ กิน โอ้โห กินสะใจ
โอ้ยห่อเดียว แปลงนั่นแล้วก็พุ่นน่ะ ไปว่านหอดไอ้คนไหม ว่านหอดไอ้น้ำบักแตงบักถั่ว เก็บกินบ่หวาดบ่ไหว
เก็บถิ้มเป็นตะกร้าเด้
เดี๋ยวพ่อเพิ่น
อันนี้บ่ได้เก็บแค่ นี่กับข้าวแค่จักมื้อรึ สองมื้อหนึ่งนี่เนาะ ที่ว่ากับข้าวที่ว่าบ่ได้เก็บกินกับลาบกับหยังนี่เบิ่งดอกซัดขึ้น
เอาให้เบิดเลย ทีแน่ก็บ่เป็น
มื้อนั้นมาถ่ายกับใบเตยนี่ ต้นนี้ครับที่ว่าใบเตยวัดว่ามันเกือบจะเท่าหัวหนูแล้วนี่ มือเผลอคาวเดียวครับ จักพักขึ้นเต็ม
เดี๋ยวเอาเอา เอาขี้แกบมาใส่กัน นี่เอาดีเลยนะเลยเนาะ
เอาแกบดีกว่าพ่อบ่มั่นใจ
ขี้แกบดีกว่าเนาะ
นี่แกบอยู่ซื่อเตาถ่าน นี่ นี่ล่ะในกรงไก่นะครับ สอบแกะเราก็มีเด้พ่อ
ดูไส
นี่อยู่ซื่ออั่นเตาถ่านน่ะ
พี่บอก
แม่น
เอ้ยดูทางไหน
นี่ครับสลัด งาม ไปแต่งบักจกมาแล้วเดี๋ยวสิเสียหญ้าครับบัดนี้สิเอาหญ้า สิเอาหญ้าออก
ตัวนี้ก็ อันนี้ ผักอันนี้ก็ พรวนดินเรียบร้อย
นี่ก็
พรวนดิน
ซื้ออุปกรณ์มาพรวนดินนะครับ
อุปกรณ์การเกษตรบ่แพง นะครับมันก็พอ บ่ถึงร้อยนะครับแต่ละอย่าง
<laughs> ย้านแต่โยเว้ย ก็ซื้อสิ่งที่จำเป็นอีหลี บ่พื้นอยากได้มันก็อยากได้เบิดให้มันครบครบแต่ว่า
นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง อันนี้เป็นอะไรนะครับ อันนี้ซื้อน้ำทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับนี่ทุกอย่างยี่สิบบาท
เบิ่งอันใหม่ซื้อมาบัดนี้
อันนี้ซื้อซื้อไม้มานี่ก็อันนี้สามสิบกว่าบาทนี่แล้วแข็งเลยก็ไปเบ็ดเบิ่งเลย
ว่านของทหารเนาะ
แล้วก็ตัว
ตัวนี้แพงแหน่
ตัวพ่วงพ่วนดินตัวนี้แปดสิบกว่าบาท
แปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าบาทตัวนี้
แต่ว่ากำนันแย้มมักครับ
ได้การเลย
ถูกคิงเลาเลย <laughs> อีกไม่นานก็จะได้กินคะน้า
ก็บ่บ่โดนดอกก็ประมาณครึ่งเดือน ครึ่งเดือนก็ได้ผล
นี่แปลงก็ขุดไป
ผักบุ้งจีนประมาณสามอาทิตย์
หม้องว่างนิดนิดน่ะจ้ะ แจ๊ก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  ขุดแปลงไปครับ
ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เต็มนะครับพื้นที่สิได้ขยายได้สิสิได้ม้างหัวออก
ก็อาจจะอาจจะ
เพราะว่าว่าง
อาจจะ จะบ่กั้นเลยเนาะ
บ่บ่กัน
อาจจะเอามาเป็น เอาเป็นท่อเลี้ยงปลามาเป็นแนวเขตเนาะ
แม่น อาจจะไปถ้าไปพิงก็คือไปพิงกับท่อเอ่อไปตัว
แต่ก็เบิ่งก่อนครับนะ
ตัวเลี้ยงปลานะครับคือไปไปเบิ่งไว้แล้ว
ถ้า ถ้าขุดเฮ็ดมันก็น่าจะบ่ยากปานใดดอก เรามีอุปกรณ์ครบแล้ว
ไปเบิ่งพันธุ์ปลาพันธุ์ปลาที่เลี้ยงปลาดุกนะครับ พันธุ์ปลาดุกแล้วก็ ปลาดุก ปลาปลาคอเนาะ ซุ่มปลาเลี้ยงง่าย แล้วก็ปลาที่เฮากินประจำนะครับปลาดุกปลาคอนี่ เมื่อวานตอนแรกก็ยังยังบ่ทันได้เตรียมแกบนะครับ คือคือเฮาเฮาหว่านแล้วเฮาเฮาเฮาบ่ได้หว่านแกบ ในซุ่มซุ่มเนี่ยครับเบิดซุแปลง
อือฮึ
แกบมันก็สิเป็น ปก ปกอ่าแดดเนาะ ให้มัน บ่บ่ให้แดด บ่ให้แดดมันลงใส่ผักนั่นแบบแบบเต็มๆ
ดินมันก็สิร่วนซุยเนาะ
แล้วก็มันก็สิเป็นปุ๋ย
แต่ว่าดินพุดีเดะ ขุดนี่ สังเกตเลย ขุดขึ้นแปลงมันฟูขึ้นกว่าเก่าหลาย
ตอนแรก ตอนแรกนี่โอ้ยขุดยากเนาะ
แม่น
บานนี้พอดีเอาผักกาดออกแล้วบานมาขุดนี่เป็นดินกลายเป็นดินล้วน แล้วน้อยพวกผักอีตอกอีตัวพวกนี้ขึ้นนี่ก็โอ้ พักเลย อันนี้แกก็ออกไปเรื่อยๆครับ
รดน้ำ บรรยากาศนะมุมกว้างกว้างสวน แค่นี้ก็ มีความสุขได้ครับ
เบิ่งสีของผักนี่โอ้สุดยอดเลย
<laughs> เบิ่งสีหน้าคนนำ <laughs> กินกินกินชวนกินแต่ข้าวจักเป็นจั่งใดเด้อซุมื้อ
<laughs> กินข้าวแซ่บหลาย
<laughs> กินข้าวแซ่บ
เจริญอาหารครับ ย่านน้ำหนักทางขึ้นอีกอยู่
ก็มีสวิงแหน่เนาะ มันก็กำลังช่วงปรับยาก็ คิดยากแต่ ผู้ลูกก็อยากลดน้ำหนัก ผู้พ่อก็ชวนกินเบิดมื้อเว้ย ว่าแต่บ่แม่นซอยจุ๊
ค่อยจูกับสิจูอยู่
อีกบ่โดนครับ
มาเดี๋ยวมา
มื้ออื่นมื้อรื้อ
มา ก็มาเดี๋ยวมาภายในนี่ละภายในอาทิตย์นี่ละ
ผักหอม ถ้ามันแตกออกจั่งซี้ทุกกอคือสิจังวะ คือสิได้คั้นส้มอยู่ รึ รึ รึเราเอาออกจักครึ่งหนึ่งพ้อ
นะ
ครึ่งหนึ่งก็เหลือกินแล้วเดะนี่ แปลง
ก็กินไปเรื่อยๆก็ถอนไปกินไปเรื่อยๆมันบ่แก่ง่ายดอก
บ่ เรา เรา แล้วก็สิเอาออกคั้นส้มหม้องนี้เราก็ปลูกแนวใหม่แหม
ไม่กันเอาออกเอาเอาออกขั้นสมเลยแล้วเป็นเครื่องเลยล่ะ
เนี่ย ครึ่งแปลง แต่จุ้มใหญ่ใหญ่นี่ก็พอแรงแล้ว หูเสือก็ทั่งขึ้นนะ ทั่งขึ้นท่าก้อยมาครับ
งามครับ
อันนี้ก็กับข้าวมีแต่พ่อกินได้ครับ ผมกินบ่ได้ มัน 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 มันเหม็น
อืม ค่อยเบิ่ง ประมาณ สองถึงสามอาทิตย์ได้กิน
อันนี้ก็แตกออก อันนี้ดอกมันเราไปปลูกเติมได้บ่ฮึ
ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวดอกมันก็สิหล่นลงหันละ
อืม
ถ้าเบิ่ง
เพราะว่ามัน มันทรงสิเฒ่าแล้วแหม เพราะว่าไปกิมมันแต่นานนะติ
ตัวนี้ปลูกไม้นี่ เต็มกระถางละ เดี๋ยวบ้านนี้มีแต่สิล้นกระถาง
คือจั่งสะระแหน่นะ <laughs>
สะระแหน่นี่สิบบาทนี่ซื้อมาสิบบาท พันมัน ออกล้นยางรถแล้ว
คักคักแต่ละผัก
อัน
อันนี้ก็เบิ่งดูบ่ทันแล้ว งาม อันนี้งาม รู้สึกว่า
ผักหอมป้อมกินบ่ทัน
งามงามคัก เหลืองแล้ว
อันนี้ไอ้ คู่ข้าวกับทางขึ้นเนาะ เบิ่งหญ้ากับข้อหญ้าเบิ่งดู เบิ่งหญ้า <laughs> มันต้องเก็บเรื่อยๆ พวกหญ้าหญ้าจังซี่ ปาดขนาดหอมหอมมันมึงเด้อ
เอ้า มันไปลี้เกิดหยังอยู่หั้นบาดนี้
มันหล่นมันเหี่ยมือลงกันน่ะ
โอ้ย สงสัยมันเหี่ยมือ
ซุ่มเดี๋ยวซุ่มนี้ก็มาเอาออก ที่เหลือตั้งแต่แนวอยู่แนวกินเฮา
ค่อยเฮ็ดไปนะครับ
แล้วจะเฮ็ดอ่า ที่เลี้ยงปลานะครับ ไปไปหา ไปสั่งกระชัง ตอนแรกว่าจะเอาอันเป็นท่อ
ต้นทุนมันสูงโพด
ท่อเป็นท่อ
ต้นทุนมันสูงเกินไปเนาะ
ท่อมันก็ราคาสูง ราคาสูงแล้วก็ จั่งใดแล้วก็ถ้าเทียบตารางเมตรใส่กันเนาะ ครับความจำเป็นของเฮาเพราะว่าเฮามือใหม่เฮาหัด เฮาลองลองเฮ็ดมันก่อนเฮ็ดหาล่ะ ก็เลยจะเอาเป็น กระชังบกนะครับ
กระชังบก ได้เยอะกว่า
สั่งสั่ง Lazada ก็สองร้อยสามร้อยเนาะต่ออันเนาะ
ถูกกว่า
ก็เอาน้อยๆมาก่อน เอาน้อยๆยังบ่ได้เอาใหญ่ ก็มาลองมันก่อน เออแต่ว่าพันธุ์ปลาเนี่ยเบิ่งไว้แล้ว พันธุ์ปลารู้ราคาแล้ว
ตัว
อยู่ใกล้ๆเองครับบ่บ่บ่อยู่ไกล ไปปรึกษาทางพันธุ์ปลาไว้แล้วว่าเออจะเลี้ยงวิธีการเลี้ยงเนาะ
อยู่ไกลพร้อม
แต่มื้ออื่นมาหด เอา
อื้อ บักเขือ
มาหดไอ้หัวเชื้อ หัวเชื้อปลานิลทอง
ต้นนี้ว่าสิตายมันก็ทรงสิรอด มันสิเหี่ยว
บ่ตายบ่ตาย
มันก็เหี่ยวลงอีกแล้ว ที่แรก ที่แรกมันทรงสิเหี่ยวเหี่ยวแล้วผมมาเด็ดใบเหี่ยวออก ซื่นขึ้น อันนี้เหี่ยวลงอีกแล้วนี่ น่าจะมี มันน่าจะมีแมงกินรากมันนะครับ บอกก็บ่รู้คือกัน แต่ช่างมัน รอดก็กิน ก็ยัง ยังก็ดี บ่ยังก็บ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยว พาเพิ่นไปเบิ่ง เออมะเขือมะเขือหน่วยใหญ่เลยเด่นเห็นบ่
นี่หลายหน่วยแล้วนี่ อีกสองสามมื้อได้กินลาบ
เดี๋ยวอีก สองสามมื้อก็ได้ เบิ่งเด้อ เบิ่งมะเขือต้นนี่แต่หน่วย
มีสองต้น สองต้นขึ้นคัก
นี่เบิ่งเบิ่งนี่นี่เห็นไหมเพิ่นน่ะ
โอ้ บ่เห็นเลยนี่
<laughs> เพิ่นนี่หน่วยหนึ่ง นี่เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ หน่วยมะเขือ
<laughs>
ซากลากเลยเอาต้นนี้บ่บ่เหลือดอกต้นนี้
ป๊าดหน่วยนี่
เป็นทุกต้นพุ่นเบิ่งต้นนี้เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะหน่วยมันน่ะ
โอ้ คันบ่พือเบิ่งบ่เห็นเดะนี่ ขนาดมานั่งเฝ้าคัก
มักมักทั่ว แลนเอ็นขึ้นครับตอนนี้ ตอนนี้เบิ่ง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 ต้นนี่ เพียงเอิกแล้วครับนี่ เพียงเอิกแต่ว่าบ่บ่ทันได้เป็นดอกใกล้แล้วใกล้จะเป็นดอกแล้ว แล้วถ้ามันสูงประมาณนี้แล้วก็สิเด็ดยอดบ่ให้มันขึ้น
แม่นบ่
ให้มันให้มันแตกออกทั้งข้าง
มันแม่นแนวเด็ดยอดอยู่บ่นี่
แม่น นี่บักบวบสองต้นนี่
มันคือบ่ขึ้นมานำไม้วะ แล้วอุตส่าห์เอาไม้มาสักมัน
โอ้ยมันนี่เด้มันจับอันบล็อกได้อยู่ เบิ่งพริกต้นนี้เบิ่งเบิ่ง <laughs> ว่าหมากากสากเลย
ดก ดกอยู่
เดี๋ยวสิได้ซักซักเอาเอาเนี่ยมาซักให้ มาละ เอานี่มันก็แดงนี่
นี่มะอันนี้มะระขี้นก หึ
ฮะ เดี๋ยวเด้อ มันจืดโพดบ่ฮะ หรือมันเป็นจังได
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้รดแรง บ่ค่อยได้รดหนาเดะ แล้วเพราะว่า แดดบ่แรงแล้วเลยบ่รดหนานะ รดบางบาง
โอ้ยเบิ่งบัก บักแตงเพิ่นเริ่มเริ่ม เริ่มเป็นหน่วย
เพียงหัวเข่าหนึ่งก็ได้เนาะ
นี่เห็นบ่นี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 ่เห็นบ่นี่นี่ นี่หน่วย
เพียง เพียงหัวเข่าหนึ่ง
เพียงหัวเข่า
โอ้
อืมมันน่ะเป็นหน่วยหลายเลย
<laughs>
แต่ละดอกนี่เป็น
ติด ติดเด้อ
สีเหลืองเหลืองนี่คือดอกนี่
นี่ครับเนี่ยอันนี้เป็นติดหมากเบิดเด้อครับเนี่ย
นี่ เห็นบ่นี่เป็นเหลืองเหลืองนี่เป็นหมากเลยนี่เป็นหมาก
เพียงหัวเข่าหนึ่ง
เป็นหมากขึ้นมาพร้อมเลย
ป๊าดเบิ่งต้นนี้
เดี๋ยวก็ได้กิน
อันนี้ขึ้นตั้งแต่เหง้าครับ เหง้าขึ้นไปฮอด
เฮียเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่ หมากหมากล้วนๆเลยนี่
อื้อหือ
นี่ นี่หมากคอละหมากคอละหมากนะ อันนี้อันแตงแตงล้านแตงล้านเนี่ย
นี่
พวงออกมานี่เป็นหมากเลยนี่ครับนี่เป็นฟองมาเป็นหมากเลย
ป๊าด ขอ ขอละหมากขอละหมาก
เบิ่งแตงแตงล้านเว้ยนั่นแห้งคักนี่ เงาใกล้สิพอเม็ดแล้ว
ขึ้นขอละหมากเลย <laughs> เพียงหัวเข่าหนึ่งก็ได้เนาะ <laughs>
<laughs> มะคุงต้นนี้มัน มันอยู่หม้องนี้มัน
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวมันก็ฟื้นดอก
มัน ก็เลยไอ้ขวดขวดหม้องให้น้ำไหลบ่อยมันน้ำขังมันตอนแรกมันน้ำน้ำหดผักมันมาขังนี่ แล้วจากนั้นเพิ่นก็เพิ่นฟังเบิ่งเพิ่นก่อน
อากาศ อากาศหนาว
อันบ่นั่นก็บ่เป็นหยัง
ลมพัดเย็น
ตายแล้วก็ตายไปตายแล้วก็ปลูกใหม่
ผักขาเขียวดำปึ๊ดหนึ่ง มืดตึ๊บ ภารกิจ
บ่อึดแนวสิเฮ็ดไป ครับสำหรับ
ภาภารกิจมื้อนี้
ภารกิจมื้อนี้มาปลูกผักนะครับปลูกผักเสริมนะครับบ่แม่นว่าเฮาจะคือจังการหาอยู่หากินหาเงินหาคำ ไปหามื้อนี้หามาได้กินเบิดซะก่อนค่อยไปหาใหม่อันนั้นมันบ่ถูกหลักการเนาะครับ หามากินเบิดแล้วค่อยไป หาอีกบ่ได้ มันต้องหามาแล้วก็เก็บกักตุนไว้คือจังนี้ล่ะ ให้ตุ้มงามก็งามไปซุ่มแก่ก็ถอนถอนออกก็เฮ็ดใหม่เสริมลงไปเรื่อยๆให้มันหมุนเวียน ซุ่มนี่แก่ซุ่มนี่ก็ได้กินซุ่มซุ่มนี่ได้กินซุ่มนั่นก็แก่ซุ่มนั่นแก่ก็
แม่น
กู้ออกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเฮาปลูกไปบ่เซามันก็คงจะบ่มีฤดูแล้งฤดูร้อนฤดูฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆฝืนธรรมชาติ
ฝืนลองเบิ่งแหล้ว
ฝืนก็คืองามก็ได้ซ้ำใดก็เอา <laughs> คือเอาเอาซ้ำที่มันจะมีความสามารถที่จะเกิดให้เฮากินได้ ต่อไปก็เลี้ยงปลาก็
แม่น
ถ้าถ้าเราเอามาลงก็คงจะบ่เกินสองเดือนสามเดือนเนาะเดือนสองเดือนก็ได้กินแล้ว
เห็น เห็นเดือนหนึ่งเขาก็ส่ำสองสามนิ้วมันพอป่นแล้วเดะครับป่น
โอ้ยพอได้กินแกงได้แล้ว
ป่นโตจ้ำนี่สุดยอดแล้วนะครับ
ก็เอาแนวที่เฮากินได้นะครับก็คือเป็นปลาดุกนะครับจะเอาปลาดุกมาเลี้ยงแล้วปลาคอปลาดุกกับปลาคอนะครับปลาเค็งนี่บ่อยากเลี้ยงปานใดปลาเค็งมันอันมีแต่ก้าง <laughs> มาปิ้งก็แซ่บอยู่เด้แต่ว่าก็บ่สู้ปลาดุกกับปลาคอ
ปลานิลเดะ
ปลานิลบ่ปลานิลบ่เหมาะสำหรับ
ปลานิลก็ มันต้องเลี้ยง ต้องเลี้ยงน้ำลึกเนาะ
ปลานิลมันต้องเลี้ยงน้ำลึกที่เป็นสระปลานิลบ่เหมาะ
เอาสองปลา ปลาข่อ ปลาดุก
เอาตั้งแต่ปลาดุกกับปลาคอที่เฮากินประจำวัดเนี่ย
กับบักหอย บักหอยยังบ่ล้มเลิก
อ่าบักหอยก็ติดต่อไว้แล้วครับบักหอยเออกระชังฮะเฮาเฮาก็ต้องสั่งมาเพื่อบักหอยเนาะ
บักหอยเราเลี้ยงใส่คุก็ได้เอ๊ยใส่กะละมัง
เลี้ยงใส่คู่ใส่กะละมังก็ได้
กะละมังห้าสิบบาท
ถ้ามันใหญ่มันใหญ่แล้วก็เอาออกไปใส่เอ่อกระชังบกนี่ครับ
เราก็เอาไปใส่หม้อ <laughs> บ่แน่ก็คันเพาะพันธุ์ขายได้ก็
<laughs>
ก็บ่แน่ครับ ผมเบิ่ง ฮ้วย ไข่พอโปมือห้าสิบบาทมันก็พอลุ้นอยู่เดะ
ก็ขายไปแหน่คันมันคือมันบ่อึดผู้ซื้อมันบ่อึดหม้องเอาไปปล่อยไปขายหรอกครับถ้าเฮา
บ่แน่ แม่นครับ
ถ้าถ้ามันมีเนาะถ้ามันมี
แต่กินนี่สิพอเราบ่หนิ <laughs>
<laughs> โอ้ยกินว่าเฮ็ดกินซะก่อนนี่แหล้วเอากินอย่างเดียวอ่าสิบเก้าแล้วยาวอีกคือเก่าครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ <laughs> หน้าตาโทรมๆแต่หัวใจมันสดใสนะครับผมหัวใจสดใส
เฮ็ดเวียกมันก็โทรมธรรมดา <laughs>
ได้ออกกำลังกายขยับเท่ากับออกกำลังกายนะครับ
เป็นย่าง
ยิ่งยิ่งเห็นผลผลิตจังซี่นะครับยิ่งผลผลิตออกมาจังซี่มันหัวใจมันสดชื่นนะครับ
ออกกำลังกาย ย่างอ้อมห้างมาครับ
สดชื่น ไปไปอ่าซื้ออุปกรณ์นะครับซื้ออุปกรณ์การเกษตรนี่แหละก็เตรียมเตรียมที่จะเฮ็ดอ่ากระชัง
เลี้ยงปลา
นะครับจะสั่งจะสั่งมาแล้วก็สิสูบน้ำสางเฮาล่ะเพราะว่าเรามีน้ำสางเนาะเอาน้ำสางของเฮาแช่แช่ไว้จัก
แม่น
สองสามมื้อนะครับอันเฮ็ดแล้วเราแช่ไว้อ่าก็เป็นกระชังมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อาจจะวันจันทร์อังคารนะจั่งสิมา
แม่นกับพุ่นล่ะมายามใดเฮาก็บ่ได้นั่นดอกมันบ้านเฮาเฮาบ่ได้ไปไสพันธุ์ปลานี่มีแน่นอน
หม้องเอาปลาก็ใกล้ใกล้
มองปลาก็มีแน่นอน
โอ้ ปลาก็ห้าวดีนะครับ ไป ไปเบิ่งมา โดดด๊อง ๆห้าวดี
ปลาดุกก็ตัวละบาทนะครับ
ตัวละบาทตัวละบาท
ตัวละบาทมันซ้ำนิ้วก้อยนี่เด้
โอ้ นิ้วชี้แล้วเดะ
ซ้ำนิ้วก้อยนิ้วชี้นี่ครับปลาดุก
หัวส่ำโป้มือแล้ว
ตัวละบาทแต่ว่าถ้าปลาปลาดุกอันนั้นบ่มีปลาดุกรัสเซีย
รัสเซียมากลางเดือนหน้า
รัสเซียมากกลางเดือนหน้าก็คงจะสั่งสั่งมาเพิ่มล่ะก็สิลงทุนกับช่างมันก็สิจักวางพันนี่แหละครับเอาเอาจักพันพันบาทก่อนในในรวมแล้วงบประมาณจักพันบาทก่อน
แม่น กระชัง
ถ้าเฮามีเฮาค่อยข้ามาจังใดแล้วเฮาเห็นล็อตแรกแล้วมันเป็นจังใดแล้วเฮาก็ค่อยใส่สั่งเพิ่มเนาะ หาเงินไปเรื่อยๆ <laughs> ลูกค้าก็มาเรื่อยๆก็พอแต่มีเงินมา reserve เรื่อยๆนะครับบ่บ่ได้ขาดดอก อ่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
ครับ
จังใดก็จังค่อยมาติดตามไปเรื่อยๆเนาะสวนกำนันแย้มครับมื้อนี้ ผมพร้อมกับพ่อใบเตยนะครับพูนใบเตยเล่นอยู่พุ่นบ่มานะครับ <laughs> หนาวเพราะฉะนั้นห่มผ้าอยู่เปียกเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ